มามาเด้อพี่น้องกินข้าวเช้านำกันพี่น้อง แดนป่นจิหล่อ กับคั่วจิหล่อนะพี่น้อง แบบขัวกับป่นพี่น้องเอ้ย ผักเฮาก็มีแต่ต้มหน่อไม้กับป่นจิหล่อพี่น้อง แกงจืดก็มีพี่น้องเอ้ย มาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวเช้านำกันเบิดทุกคู่ทุกคนเด้อพี่น้อง สบายดีพี่น้องพบปอกับช่องบ่น้อยเขยหล่าคือเก่าเช่นเคยพี่น้องเข้ามาชมขอให้พี่น้องจงมีแต่ความสุขความเจริญเด้อพี่น้อง มาพี่น้องมา ได้อัน ขัว ขัวจิหล่อแล้วก็ป่นน้ำแหน่พี่น้อง จิหล่อ โดนๆจะได้กินพี่น้องเอ้ย อยากเอิ้นคุยแต่ล่ะพี่น้องให้แต่บ้านบ่น้อยเขยหล่า
ช่วงนี้มันเวลา
ปีนี้จิหล่อบ่หลาย
ปีนี้จะรอมาลาย
ต้มหน่อไม้พี่น้อง อาหารบ้านเฮาพี่น้อง มามาพี่น้องมาเบิดสุผู้สุคนเด้อ ในประเทศต่างๆประเทศ
สบายดี พี่น้องมาเด้อมากินข้าวนำกัน
บรรยากาศแดดมื้อนี้พี่น้องเอ้ย อากาศร้อนอบอ้าวขนาด
ฝนสิตกแน่นอนใด
ฝนก็ปล่อยๆพี่น้อง <coughs> ฝนสิกลับบ้านแล้วบ่จักแล้วนี่
ป่นจิหล่อ
เบิ่งอากาศลมวีๆเนาะ
บ่ฝนจะเบิด
ลมอวยเลย ลมอวย หัวขาวอวย
หาตกมือห่อข้าวไปจัก มันสาบไปขึ้นมาอยู่
ให้ทำข่าวบ่ตก แนวแล้วผล
แบบเป็นโต ปีนี้หากันได้กินนะพี่น้อง
นึกว่าขึ้นมากเลย เจ้า
มันโทรศัพท์บ่เห็นขึ้น
ตกแจ๊ดแจ๊ดแจ๊ดเนาะ อืม มื้อนี้คือฮ้อนแต่เช้า บ่ายตกแล้วครับ มื้ออื่นบ่สิบสาม
นี่ก็ห้องสาวเนาะ อืม
ครับครับครับ
มันเช้าบ่
จักโตบ่ ร้อยโตบ่ อืม เออเออ
นัวคักเนาะ เป็นที่เรา
อืมเรื่องเฮ็ด เรื่องเฮ็ด
ที่สวยแล้วสิตำอ่อยชิมดูแม่ อือหือ
อืม
อืมแซ่บคัก
จับคักเลย
เนี่ยสะ
ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง พี่น้องสิมาหาเพิ่นนะเพิ่น นัวคักแกงจืด นี่บอก แกงจืด
เนาะ
เจ้าตัวมันบอก เจ้าเจ้าขาว
บอกว่า ต้มเอง
มันใช้ขาวค่ะ ขาวขาวดีรอเนาะหลบ
ร้อนจังเจ็มงามเลยขาว
งามเนาะ บริสุทธิ์ผุดผ่อง มองมา
เป็นน้ำคันเนาะเปล่า มันเป็นน้ำคันเลยนะ อืมมันเนี่ย ร้านเขาบ่ขายโอ้หรอก มันสีดำมัน
สีดำของงาม
ลองมองหึ
อ้าวสี นี่คือคุณคำคือคำแก้ว
รุ่นไหนสีมันก็บ่งามเนาะ
เข้าของนะตอนนั้นเนี่ย สีอื่นคืออยู่เลย สีอื่นคืออยู่
สีชมพู <laughs> แดง
อืม
สีส้มเนาะ
นี่ยัง มันเกี่ยวกีฬา
อืม
มันบอก
รวยก็ซื้อจั่งใด มันคุยบ่หลาย
อืมมันบอกคุยเขาสว่าง
เห็นบ่หลายมันตื้นแล้ว
อืม แถวเราฮะ
มันมี
มันนึกตัวคนงาน สบายกว่า
แล้วก็เดินหน้าร้านหลาย
เอากว่า
อืมเดิน
ไว้เมื่อไหร่ มันมองแบบมัน
บ่ดีบ่ แล้วก็ใช้เดินปานใด
น้องคนแค่เดี๋ยวคน ก็จะเห็นหน้ามัน
ปีกายบอกคน
เป็นช่วงเป็นช่วง
ได้สองร้อยร้อยปลายร้อยปลาย ปีนี้บ่เห็นหรอกคุยจิหล่อ ได้ซื้อกินปลาลุงเอ้ยปีนี้ <laughs> บ่มีคุย
อ่าสำหรับคลิปนี้พี่น้องเขาจบลงเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเข้ามารับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่น้อยเขยหล่าเด้อพี่น้องขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อผู้เข้ามาติดตามเข้ามารับชมสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสำบายดีพี่น้อง